สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ครอบครัวของฉันอีกเช่นเคย แต่วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์การเรียนรู้เรื่องหน่วยครอบครัวของฉันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะพาไปท่องคำคล้องจองสมาชิกในครอบครัวของเราที่เราทำความรู้จักกันเมื่อวานนี้ก็จะมีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา และก็พี่สาว น้องสาว หรือพี่ชาย แล้วก็น้องชายนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นตัวเราเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะ อ่า ถ้าพร้อมแล้ว ไปท่องคำคล้องจองกันเลย ครอบครัวของฉัน My Family คุณปู่ คุณปู่ของฉัน ท่านนั้นใจดี พูดจาพาที เรานี้เคารพ อีกหนึ่งรอบนะคะ คุณปู่ คุณปู่ของฉัน ท่านนั้นใจดี พูดจาพาที เรานี้เคารพ ต่อไปนะคะ จะเป็นคุณย่า คุณย่า ทุกวันคุณย่า ทำอาหารดี ข้าวหวานมากมี อิ่มหมีพีมัน อีกรอบหนึ่งนะคะ คุณย่า ทุกวันคุณย่า ทำอาหารดี ข้าวหวานมากมี อิ่มหมีพีมัน ต่อไปค่ะ จะเป็นคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อของฉัน ทุกวันทำกิน ทำสวนพรวนดิน พอกินพอมี อีกหนึ่งรอบนะคะ คุณพ่อ คุณพ่อของฉัน ทุกวันทำกิน ทำสวนพรวนดิน พอกินพอมี อ่า ต่อไปเลยค่ะ คุณแม่ คุณแม่ของฉัน ขยันหมั่นเพียร ฝึกฉันอ่านเขียน ภาคเพียรทำงาน อีกหนึ่งรอบนะคะ คุณแม่ คุณแม่ของฉัน ขยันหมั่นเพียร ฝึกฉันอ่านเขียน ภาคเพียรทำงาน อ่า สำหรับสุดท้ายก็จะเป็นตัวฉันเองหรือว่าตัวเด็กๆเองนะคะ ฉันเป็นนักเรียน ฝึกเขียนฝึกอ่าน เรียนรู้การงาน ที่บ้านชื่นชม อีกหนึ่งรอบค่ะ ตัวฉัน ฉันเป็นนักเรียน ฝึกเขียนฝึกอ่าน เรียนรู้การงาน ที่บ้านชื่นชม อ่า สำหรับวันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจอง ครอบครัวของฉันมาฝากเด็กๆ แต่คุณครูยังไม่จบเท่านี้นะคะ ยังมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย แต่ก่อนอื่นนั้น คุณครูอยากให้เด็กๆอัดคลิปคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ Teacher Oliver แล้วก็ Teacher จ๊ะเอ๋ได้ฝากไปนะคะ ให้เด็กๆถ่ายวิดีโอ แล้วส่งมาให้คุณครูดูในไลน์ด้วยนะคะ คุณครูคิดถึง อ่า ก่อนที่จะจากกันไป คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆฉันสบายใจจริง ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักครอบครัวที่มีไมตรีต่อกัน ช่วยแบ่งปันและให้กำลังใจ พูดก็ไพเราะยิ้มให้กันทุกวันชื่นใจ ได้อยู่ใกล้ๆฉันสบายใจจริง ความสุขอย่างนี้ไม่ต้องซื้อหา ก็ไม่ต้องใช้เงินมามากมี แค่ให้ความรักและทำความดี ให้กันทุกวัน ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียว ใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข ให้ทุกวันมีแต่ความสุขสันต์
อ่าสำหรับเพลงครอบครัวสุขสันต์ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่คุณครูจะลาไป คุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปท่องคำศัพท์มาฝากคุณครูด้วยนะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย